มีกระจันนั้นบัดดีบุงตรงเอีย คริสต์มาสบวก โอ้ โอ้น่ารักอันนี้หนึ่ง โอ้ได้หกตัวเอ้ยได้กี่ตัวนี้ ได้รถด้วยเหรอ อ้าว เอ้า อ้าวคืออะไร หกตัว ลำโพงหนึ่งอัน เราจะรถ จะรถจะรถ รถอะไรนี่ รถอะไร รถอะไรจ๊ะ ชาบู ปึ๊บ อุ้ยน่ารักจังอ่ะ อืม ขี่บนไม่มีหิมะได้ด้วยเนี่ย ไม่เพลงเอ้ย คืออะไรนี่ ขับไปตีมีดก่อน เฮ้ยใครทักมาใครทักมาจ๊ะใครทักมาจ๊ะ ไอ้ปิ้งไก่ แน่นอน ไฟแดงไฟแดงไฟแดง อุ้ยเดี๋ยวโดนแบน <laughs> เดี๋ยวโดนแบน มันใส่สูตรอีกแล้วมันใส่สูตรอีกแล้ว
ไม่ดับ พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ครับครับ
มึงใส่สูตรทำไมวะเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง มึงตีชิงแชมป์ไงวะมันยังไม่มีแข่งไม่ใช่เหรอวะมึงตีอะไรตีเอาอะไรวะเนี่ย นะมึงจะชิงแชมป์โลกไหม อีเวนเอ้ย โอเคจุดนี้แต่ว่า หนวดใคร โอเคนี่แหละ เออ
ไม่พี่
มีตีเหรอวะเหรอ ตีใครอีกตีเหรอ
อะไรนะครับพี่
อ๋อวันวันวันนี้ครบกำหนดการครับที่พี่เจนให้วิทยาจ่าย
แก้วเลยครับ
นะฮะ
เหมือนพี่เจนเขาให้เขาอาทิตย์หนึ่งแล้วเหมือนเขาไม่ยอมมาจ่ายสักวัน
และและไอ้ไอ้เจสไปไหนเจสไปไหน
เสร็จแล้ว
นอนลานอนย้ายบ้านย้ายบ้านเจสย้ายบ้าน มันอัปเดตแล้ววะมีปะ มีเนี่ยแพ็คกูแล้วหนึ่งเนี่ยที่มันขายแน่ๆเนี่ยที่กูใส่อยู่เนี่ย
ใช่พี่ แล้วก็มีกิจกรรมซานต้าเข้ามาใหม่
แล้วก็บิงโกครับพี่
มันปะ มันปะ
ก็คือเหมือนเขาจะสุ่มคนเป็นซานต้าหนึ่งคนแล้วให้คนทั้งประเทศมาเอาของที่ซานต้า
ใช่เหรอ
เหมือนตอนที่พี่แจกที่โฮปอะครับ
ใช่
อ๋อ
พี่ลองเป็นซานต้าไหมครับ
แล้วก็มีบิงโกอะพี่
บิงโกคือ
แต่เหมือนไม่ได้อะไรเลยอะบิงโก
ก็เหมือนเอาเงินหนึ่งหมื่นไปซื้อใบอะครับพี่แล้วก็สุ่มตัวเลขเรียงกัน
อ๋อ ได้เงินไหมเหรอวะได้เงินปะ
ได้อะพี่สามแสน
มันมีแค่สามรางวัลพี่
ได้สามแสนซื้อไปเท่าไหร่
ใบละหมื่นนะพี่
หนึ่งหมื่นแรกสามแสนก็ได้อยู่นะ แต่
มีกิจกรรมนี้พี่ซอมบี้
อ่ะพี่อะไรกูยังไม่มันคือเล่นเล่นกี่โมงวะ
เหมือนเมื่อวานช่วงดึกๆเลยอะพี่ไม่รู้ว่าช่วงไหน
เขาเขา test เขา test ครับ
เขา test หรือเปล่า
ไม่ไม่เขาเขาเขายัง test อยู่ซอมบี้มัน
อ๋อ
เมื่อวานไม่ได้ของ
ระบบระบบยังไม่เสถียร
อ๋อโอเค
เพราะว่าเห็นคิดว่าเขาเอามา test ในเซิร์ฟหลักเลยค่อยเอาไปแก้
กะละมาคืออะไรเนี่ย
แล้วก็มีอะไรอีกวะ
อะไรครับ อะไร
มีอะไรอีกปะไม่ละเออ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 เซนกอดอะ
เดี๋ยวเรียกวิธีเรียวด้วยนะสักรอ
ไม่รับไม่รับ
รอหลังไอ้ดอกอะหลังไอ้ดอกค่อยเรียก
เออเรื่องเซนกอดอะบอกพี่แจ็คด้วยไหม
ไอคิงบอกพี่แจ็คดีเรื่องเซนกอต
ไก่กาเลย
แล้วก็เซนกอดดิสดิสหนีต่อหน้าพี่เมื่อวาน
แป๊บ อืม
ผมจะรอ
รอไปชั่วโมงอ่ะพี่
รอดักดักตีมันหน้าเทส
ก็คือแก๊งแบดพออย่างอะพี่ที่เขาเพิ่งขึ้นที่พวกเราอ่ะไม่เก็บตังค์เขาเพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นใช่ไหมครับแล้วเหมือนเซนก็อตอ่ะพยายามไปกดเขาที่ร้านมันเป็นกิจกรรมร้านพวกผมก็เลยไปฟัง
อืม อืม
แล้วเขาวเนี่ยเหมือนทางแบดพอยังอ่ะเขายอมขอโทษทุกอย่างครับแล้วแบบเซนก็อตหาเหลี่ยมไม่ได้อ่ะเพื่อเล่นพวกผมก็เลย
อ๋อเขาไม่มีเขาอาวุธอาวุธสู้ไม่ได้ใช่ไหม
ไปสภากับพวกเขา ใช่ใช่ครับพี่
งั้นก็ถ้ามีใครไปทำแล้วเราก็ออกตัวเลยถ้ามีใครไปกดพวกอะไรเล็กๆอะพวกมาใหม่อะเราออกตัวไปเลย
ก็ เมื่อวานนะพี่พวกผมไปช่วยเขา
ไม่ไม่ต้องถึงดีเอสอะเอาเราออกตัวไปเลยมีอะไรก็ให้มันใส่กับเราเนี่ย
ใช่เพราะเหมือน
ได้เลยครับพี่
เขาใจเราด้วย
เฮ้ยแบทพวกยังไม่ต้องเก็บเนี่ยพี่ไม่ได้เก็บปะจำไม่ผิด
ไม่ไม่ได้เก็บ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 
ไม่ไม่เก็บครับพี่ไม่เก็บ
อ๋อไม่ได้เก็บใช่ไหม
ไม่ได้เก็บ ใช่พี่ไม่ได้เก็บ
อ๋ออันนั้นมันโบ
ตระกูลอะไรมาใหม่แล้วมันมีคนโดมีใครไปกดมันนะมันก็ออกตัวเลยไม่ต้องกลัวเล่นได้หมดเราอะเราเล่นได้หมดอยู่แล้วจะอุ้มจะเฮียอะไรก็มาเถอะ
ได้เลยครับพี่
แล้วก็ล่าสุดมีหนึ่งเก้าเก้าห้าจ่ายมา
จ่ายแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
เริ่มจ่ายแล้วโอเค
แก๊งอื่นเริ่มทยอยจ่ายหมด
เหมือนเมื่อวานผมผมเรียกมันรอบ
โอเคเก็บตังค์ไว้มูล
แล้วก็เลยให้เวลาไปคิด
อะใครวะตอนนี้
เออกับ
พี่เจษแล้วก็พี่จุกแล้วก็บิว
ได้หรอ
ไม่มีใครอ่านแต่ว่าน่าจะมาตอนนี้
รอดูก็ได้รอรอ
ลำโพงใช้ได้วะ
ไปแล้ว
ได้ร้อนอ่ะใช่
ได้เหรอ
อะไรนะครับพี่
ลำโพงใช้ได้วะ
ลำโพงใหม่เหรอครับพี่
ลำเออลำโพงที่มันที่มันบอกว่ามันไอ้ที่มันซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้อะ
น่าจะยังเลยครับพี่
ไหนลองวาง
ยังไม่เห็นใครตั้งเลย
เฮ้ย
เฮ้ยใช้ได้แล้วเนี่ย
ระยะน่าจะกว้างกว่าอันเก่าอะพี่
เรื่องไอ้ดอน
เอ้ยเจ๋งว่ะ มีดพิษโกงเหรอวะ
ก็เห็นว่าดา damage มันเยอะอยู่นะครับ น่าจะโกง
เลือดไหลเลือดไหลยับอยู่ฮะไอคิดไอคิดที่เอามาเล่นปะ
ใช่ ยังไม่เห็นคิดเอามาเล่นเลยครับแต่ว่าเคยเห็นคนอื่นเขาเอามาเล่น
ในดอก มันมีมันตีติดกันเหรออ๋อหรือว่าไอวันเดียววะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่วันเดียว
มัน ของพี่โซนอ่ะของพี่โซนนะ
ดีป่ะดีป่ะ ที่มันใช้ แรงอะ
มีดอ่ะมีดติดพิษอะไร
ไหลอะเลือดไหลอยู่ฮะ
หลายครับหลายหลายที่สาม
มีเรื่องไอ้ดอนบอกเลย แล้วมีเรื่องไอ้ดอนนะพี่
ไอ้ดอนอีกแล้วทำไมวะ
ใช่มันเหมือนมัน เข้ามาในวอลเราแล้วก็สุ่มไฟให้เราตีอ่ะดูบ่อย
ใช่เหรอ
ๆใช่มันบอกว่าดูบ่อยๆ ตะโกนคำว่าตายใส่เราดัง
แล้วมึงเรียกโดยบาร์มึงเรียกโดยบาร์มาเช็คดิทางนั้นอะ
ๆเหมือนเขาเอาโปรเทคมัน
กล้ามกลัวไม่เคยกลัวปะไม่เคยกลัวปะตรงนี้ไม่เคยกลัวปะ
เอาโปร
ไม่เคยกลัวโดยบอยปะ
ได้ได้หมดครับได้หมดเลย
ไม่มีครับพี่ได้หมดเลย
เออถ้าไม่มีก็เรียกเรียกมันไปเช็คดิ
ไม่มีอะไร
ทางนั้นอะ แล้วถ้าไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ได้พูดอะมันก็เรียกไอดอนมาต่อ งั้นเรียกไอดอนมาด้วยเรียกไอดอนมาด้วย
ไม่เหมือนเขาเคลียร์เมื่อวานแล้วพี่
เราเคลียร์เหรอเคลียร์ใครเคลียร์เราเหรอ
ใช่ใช่เอะเอะ เคลียร์ของเราเดี๋ยวรอเคลียร์วันนี้รอคุยกับพี่อะ
เอองั้น
ผมว่าจะไล่สีมันด้วย
งั้นเดี๋ยวนี่แหละ หลังไอดอมเงาให้ทีละคนเลยทีละทีละกลุ่มเลย เดี๋ยวเอาวิวิทเลียนี่มาก่อนเลย อืมแข็งจัดเลยว่ะเดี๋ยวนี้วิทเลีย ไม่ยอมจ่ายอะไม่ยอมจ่ายทีอะ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่พี่ แต่ผมว่าถ้าถึงเวลานี้เขาน่าจะไม่ไม่จ่ายพี่ผมว่าเขาน่าจะเล่นกับเราพี่
อืม
เหมือนที่ที่คุยกับโซนล่าสุดเขาบอกว่าถ้าหมด ถ้าถึงจะเล่นถึงเอาแตกอ่ะเขาถึงจะจ่าย
จะแตกเลยเหรอ ใจร้ายไปเปล่า
ใช่เหมือนที่เขาคุยคุยตอนนู้นอ่ะ
ใจร้ายไปเปล่าเอาแตกอะเดี๋ยวก็ร้องอีกไอ้เหี้ย
ถ้าแบบเขาแบบเขาไม่ไหวแล้วเขาถึงจะจ่าย
ตอนนี้ยังไหวอยู่ฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากก้มง่าย
ใช่ใช่
มีดเอ้ยมีดพิษแรงวะโซนน้อง
แรงครับแรงมัน damage สี่สิบแล้วก็ติดพิษสามโกงครับโกง
ดีปะ ไม่มีใครตีติดเลยเหรอตอนเนี้ยไม่มีใครตีติดเลยเหรอ
ถ้ามีอะโกง มีอยู่คนหนึ่งมั้งครับแต่ไม่รู้เป็นประชาชนน่าจะประชาชน
อ่า โกงเลยอะถ้าถ้าคือถ้าเรามีทั้งทั้งตระกูลนี่คือพังเลยอะ
ไหลเลยครับโดนไม้โดนไม้แมกมากับ
โอ้โหไม่
น่า
มีดอะไหลเลยครับ
<laughs> น่าจะยากอยู่พี่มันไม่มีการันตีด้วย
ไม่มีการันตีด้วยเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
ใช่
โห
ถ้ามีผมน่าจะเอาแล้วตอนแรก
เอ้ย อ๋อตีทิ้งเหรอลมตีทิ้งเหรอ
ใช่ใช่พี่ ผมตีไปยี่สิบทีมันไม่ติดเลย
อ๋อโอเค ปีใหม่ไปไหนกันปะเนี่ย มีใครไปเที่ยวปะ
ไม่ได้ไปไหนครับอยู่บ้านเลย
ไม่
ไป
ไม่ได้ไปไหนครับ
กินเลี้ยงเหรอ
ไปเอาไปเอาใบทหารนะพี่
เฮ้ยสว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 ย ผ่อนนะผ่อนผันเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่
เฮ้ยอะไรวะจับดิกลัวอะไรวะใบดำใบแดงก็แค่
อืม เนี่ย
ก็แค่ใบใบเดียว
เออ
เราเรียนจบกันนะ
<laughs>
ตื่นเต้นนะเว้ย feel feel มันหนักกว่าแบบเดินออกไปเนี่ย รายงานหน้าห้องเรียนอะ เออแค่แบบแถบดำแถบแดงแค่นั้นอะ
อะไรดี ไม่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  เดี๋ยวลองให้ดับเดี๋ยวเรียกเพื่อนมาแล้วคุยเปลี่ยนชุดกัน จุกจุกมา อ่าถ้าออกไปลำโพงจะหายวะ ตุ้ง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 อุ้ยชอบลำโพงอ่ะลำโพงเฟี้ยวอะลำโพงกืดอะเก๋กืด เฮ้ยไม่ขำ ไม่ตลก ตามเจ๊หน่อยดิตามเจ๊หน่อยดิ
ไอ้ตามตามตามเจ็ด โทรโทรโทรหาเจ็ดหน่อย
<laughs>
แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไปลงไปฉันร่วงหล่นลงไปในความมืดมน เธอคงจะมองมนแต่ฉันอยากให้เธอได้รู้ฉันรักเธอมากเพียงใด ขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ยังโอมสมบัติเจริญ
ใจฉันยังตามเธอไป ทุกทุกแห่งที่เธอนั้นไป คืนนี้ฉันคงจะนอนไม่หลับ ก็เพราะว่าเธอไม่รักโทรศัพท์ ดึกเดินป่านนี้เธออยู่ไหนนะ ฉันกระวนกระวาย ทำเมากลับมาจากพาร์ตี้ เธอได้ไปคุยกับใครหรือเปล่า
พี่เจษบอกรอแป๊บ พี่เจษบอกรอแป๊บ อ่านี่โทรหาเลยเนี่ยไม่รับ
มีอะไรบ้างเนาะ
เปิดโหมดพระจันทร์อยู่อะ
อืมอืมอืม เอาเพลงนี้แล้วกันไม่มีเพลงให้ฟังละ ไป